สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
แล้วก็ช่องของน้องอิ๋วด้วยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าคลิปนี้ก็มากันกลางดึกเลยนะจ๊ะก็มาแจ้งข่าวร้ายด้วยจ้าพ่อแม่พี่น้องสุดท้ายแล้วก็ปาฏิหาริย์บ่มีอยู่จริง
ปาฏิหาริย์ บ่มีจริง
นะจ๊ะพี่น้องปาฏิหาริย์บ่มีอยู่จริงพ่อแม่พี่น้องจ๋าพ่อพี่ฟิล์มจากไปอย่างสงบแล้วเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องก็ขอให้เพิ่นไปสู่ภพภูมิที่ดีนะจ๊ะเพิ่งจากไปกันเมื่อตอนเย็นนี้เลย ตอน
เวลา
10
6 โมง
เท่าไหร่15:53 น.เป๊ะๆน้องอิ๋วจำได้เลย <laughs> นะจ๊ะพี่น้องจากไปอย่างสงบด้วยโรคเส้นเลือดในสมองแตกจ้ะ
สมองแตกแม่นครับ
ก็รักษากันมาร่วม2 เดือน 2 เดือนเกือบ 3 เดือน
เกือบ 2 เดือน นิด ๆ 3 เดือน
เมื่อนี้วันที่
2 เดือนครึ่งครับ
โอ้2
มื้อนี้วันที่ 19แม่นบ่
18
28 2 เดือนครึ่งแล้ว
แม่น จ้ะจากไปอย่างสงบพ่อพี่น้องเมื่อตอนมื้อเว็นนี่เรายังไอ้นี่อยู่เลยเนาะยังถ่ายคอนเทนต์แบบให้เพิ่นหายดี
แม่นครับ
จริงๆเพิ่นก็แบบมีอาการบ่ค่อยสู้ดีตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละตั้งแต่น้องอิ๋วบอกพ่อพี่น้องอิ๋วก็ฟ้าวมากลางดึกของเมื่อวานเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าเพิ่นก็สู้แต่ว่าพี่น้องเพิ่นก็สู้มาจนตอนนี้เนาะจ้ะเพิ่นก็สู้บ่ไหวสู้น้องอิ๋วเว้าบ่ออกเหมือนกัน
แม่น
ได้แต่เป็นกำลังใจให้พี่ฟิล์มและก็ครอบครัวนะจ๊ะเป็นจั่งใด
ตอนนี้ก็อยู่ในใจครับ เว้าบ่ออก <chuckles>
แม่นจ้ะแล้วเดี๋ยวน้องอิ๋วค่อยถ่ายบรรยากาศในงานให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็เป็นบรรยากาศของการจัดงานทางภาคใต้พร้อมพ่อแม่พี่น้องจ๋าก็เดี๋ยวค่อยถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะจ้ะเพราะว่าพ่อเพิ่นก็อยู่กับคลิปน้องอิ๋วอยู่บ่อยๆเนาะจ้ะคนที่
แม่น
น้องอิ๋วพาไปกินข้าวอยู่ริมทะเลแบบนี้นะพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นได้ออกคลิปอยู่ครับ
แม่นจ้ะ
คลิปให้พี่น้องเห็นอยู่
แม่น
<chuckles>
ก็บ่คิดว่าสิจากกันไปไวปานนี้เนาะเพิ่นก็อายุบ่ค่อยเยอะจ้ะพ่อแม่พี่น้องอายุ40
แม่น 40 43 ปีครับผม
43 44 ปีนี่นะจ๊ะได้ยินเสียงน้องอิ๋วบ่อิ๋วเป็นหวัดเด้อจ้ะเสียงบ่ค่อยมีปานใดจากไปอย่างสงบ
อยู่นำกันมา แม่น บ่คิดว่ามันสิไวปานนี้เนาะ
แม่นมันส่องบ่เห็นดอกเนาะ
แม่นครับ
มันส่องบ่เห็นอีหลีพ่อแม่พี่น้องการเกิดแก่เจ็บตายอยู่นำกันปกตินี่แหละเพิ่นก็อยู่ดีๆก็ล้มป่วยล้มป่วยแล้วก็เนี่ยมาจากกันไป
แม่น
ก็ต้องเป็นกำลังใจให้แม่เยอะๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวพี่ฟิล์มนะจ๊ะเพิ่นก็จากไปอย่างสงบรักษากันมาแกเพิ่นก็สู้แรงอีหลีพ่อแม่พี่น้องเจอเรื่องราวมาเยอะแพ้ยาอะไรต่างๆตอนในระหว่างรักษาก็เพิ่นก็สู้มาเยอะแต่น้องอิ๋วบ่ค่อยได้มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งในฟังในคลิปนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าอาจจะเป็นแบบว่าเรื่องไอ้นี่บ้างนะพ่อแม่พี่น้องแต่ก็บ่คิดว่าสิเกิดขึ้นนะจ๊ะที่จริงการรักษานี่เราก็แบบว่าในใจเราเนาะว่าญาติผู้ป่วยทุกคนก็ต้องหวังคาดหวังให้หายดีนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องคาดหวังทุกวันให้พ่อกลับมาเนาะแต่สุดท้ายแล้วปาฏิหาริย์มันบ่มีอยู่จริงก็ต้องนั่นแหละจ้ะคนอยู่ก็ต้องสู้ต่อไป
ครับ แม่น แม่น
แม่นก็เป็นกำลังใจให้ทางครอบครัวพี่ฟิล์มเด้อจ้ะ
หมอพยาบาลเพิ่นก็เฮ็ดเต็มที่แล้วครับ
แม่นจ้ะพ่อแม่พี่น้องนี่ก็เพิ่งไป ทำเรื่องอยู่โรงบาลก็เพิ่งกลับมากันนะจ๊ะแล้วก็
แม่นเราก็กลับมา
สิไปรับศพกันมื้ออื่นพู้นล่ะจ้ะ ถ้าแม่นไผอยู่ใกล้ๆอยากจะมาทำพิธีทางศาสนาเด้อจ้ะ จังหวัดกระบี่นะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวน้องอิ๋วค่อยแจ้งรายละเอียดวัดอีกทีหนึ่งเพราะว่าจะต้องเอาไปไว้วัดแม่นไผอยากมาร่วมฌาปนกิจศพนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะก็มาได้เลยติดต่อน้องอิ๋วมาได้เลยเด้อจ้ะ
ครับ
นั่นแหละจ้ะ สู้ๆพี่ฟิล์ม พ่อไปดีละ
แม่น
นะจ๊ะพี่ฟิล์มกับเพิ่นก็โตมากับเพิ่นเนาะพ่อ
พ่อจะเป็นพ่อเลี้ยงอะครับ แต่ว่า
แต่ว่าเพิ่นเลี้ยงมาแต่น้อย
เลี้ยงมาแต่น้อย
ก็เหมือนพ่อคนหนึ่งแหละเหมือนน้องอิ๋วกับพ่อเคนั่นแหละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
แม่น เกือบ
แม่เราก็สิผูกพันเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงเรามาแต่น้อย
แม่น
น้องอิ๋วเหมือนน้องอิ๋วกับพ่อเคนี่แพงคือพ่อเลย แพงเป็นพ่อคนหนึ่งเลยนั่นแหละเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงเรามาแต่น้อยๆเพิ่นแบบนี้จ้ะเราก็มีความรักความผูกพันเนาะ นั่นจ้ะ
คือเป็นพ่อคนหนึ่งนั่นแหละเนาะ
จากไปอย่างสงบจ้า ปาฏิหาริย์บ่มีอยู่จริงสู้ๆมากอดๆ <laughs> ไม่เป็นไร
คนอยู่ก็เข้มแข็ง
แม่นจ้ะเดี๋ยวน้องอิ๋วค่อยถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกันอีกทีก็แล้วกันอะลาพ่อพี่น้องก่อนกันแล้วกันนะจ๊ะมาแจ้งคร่าวๆน้องอิ๋วเองก็บ่ค่อยมีเสียงมาแจ้งคร่าวๆแล้วก็ นั่นแหละจ้ะแจ้งข่าวร้ายเป็นข่าวที่บ่อยากให้ เกิดขึ้นแล้วก็เป็นคลิปที่บ่อยาก ถ่ายเลยมาต้องมาแจ้งว่าคนในครอบครัวเสียอะไรแบบเนี้ยเป็นคลิปที่เราบ่อยากถ่ายเลยบ่อยากให้เกิดขึ้นบ่อยาก
แม่นครับ บ่อยาก บ่อยากให้เกิดขึ้นกับไผทั้งสิ้นเลย
นะจ๊ะพ่อพี่น้อง บ่มีไผอยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวไผแต่ว่าสักวันหนึ่งมันก็ต้องเกิดกับทุกๆคนนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องสู้ต่อไป
แม่นครับ
ลาพ่อพี่น้องก่อนกันแล้วกันเด้อจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ